แข่งขันครับบุรีรัมย์ พี เอ เฉือนชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์คว้า double แชมป์นะครับในปีนี้ไปครองได้สำเร็จครับ
ครับแฟรงค์อาจิมปงเป็นฮีโร่นะครับ มายิงประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วก็นี่ดูครับดูดีลาดีใจ ของนักเตะ ต่างชาตินะครับ เป็น key man สำคัญครับ ตอนนี้เก็บ double แชมป์ไปแล้ว
ทั้งคู่เล่นกันได้สมศักดิ์ศรีจริงๆนะครับสำหรับคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลมูลนิธิไทยคมเอฟเอคัพในปีนี้
ถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากนะครับ เป็น เอฟ เอ คัพแมตช์ในความทรงจำเลยเล่น entertain คนดูครับ ก็จบสกอร์แบบนี้นะครับ ในสิทธิ์ของ เอ เอฟ ซี Champions League ก็จะเป็นของชลบุรีนะครับ ที่จะตามทางบุรีรัมย์ พี เอ ไปเล่น
เมืองทองก็ชวดแชมป์เอฟเอคัพไปสองสมัยติดต่อกันนะครับ
ครับว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีที่เล่นได้ ดูครับจังหวะจ่ายให้ดีแอปเปิลที่ไขว้ให้สวยมากนะครับ อาชิมพงษ์แตะจากขวามาซ้ายนี่ได้เปรียบครับแล้วแตะนี้อีกทีหนึ่งดูจังหวะสุดท้ายนะครับ ว่าเท้าหลักแทบจะเรียกว่าเสียหลักไปแล้วนะครับ แต่ว่ากำลังขายอดเยี่ยมมาก ยังยิงบอลได้แรงนะครับ แล้วก็เข้ากรอบ นี่ครับแตะดิณัฐพรมานะครับ แล้วโดนผลักนี่ก็เซแล้วนะครับ แต่ว่ายิงดีมาก เช็ดคานเข้าไปเลยครับ นี่เป็นประตูสำคัญนะครับ ภาพจากกล้อง ในประตูครับ ชัดเจนนะครับ
ครับ เมืองทองนี่ยังเหลือเกมลีกสองนัดนะครับในการที่จะเจอกับทีมศรีราชาแล้วก็เจอกับทางพัทยายูไนเต็ด
ครับ
ส่วนบุรีรัมย์ พี เอ เนี่ยจะเหลือเกมนัดชิงชนะเลิศโตโยต้าลีกครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยยี่สิบแปดมกราคมเนี่ยพวกเขาก็จะปิดฤดูกาลในการไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ครับ ก็บุรีรัมย์นี่ไทยคมเอฟเอคัพได้ถ้วยวันนี้เลยนะครับ ส่วนไทยพรีเมียร์ลีกได้แชมป์มานานแล้วแต่ยังไม่ได้ถ้วยนะครับ อาจจะรอนัดสุดท้าย
จะเอา นัดสุดท้ายเนี่ยทางคุณเนวินบอกไม่รับ
ครับ
แต่ว่าสมาคมยืนยันว่าจะต้องให้ไปรับในวันที่ไปเยือนเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ต่อไปขอกราบเรียนเชิญพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีประธานในพิธีครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีครับคุณรวีมะกุดีนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย คุณทรงศักดิ์เปรมสุขกรรมการมูลนิธิไทยคมคุณองอาจก่อสินค้าเลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยคุณพงศักดิ์ผลอนันต์ประธานกรรมการบริหารบริษัทสยาม Sports ซินดิเคตจำกัดมหาชนนะครับผู้บริหารกกทครับผู้บริหารกรมพละศึกษา รวมทั้งคุณอารักษ์พรประภากรรมการบริหารบริษัท เอ พี Honda คุณชนวิทย์สุขอุดมผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณทิติพฤกษ์ชอุ่มบริษัทแกรนด์ Sports กรุ๊ป เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทแกรนด์ Sports กรุ๊ปนะครับ
แชมป์ของรายการนี้เนี่ยจะได้ไปเตะ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับปีที่แล้วเนี่ยได้ไป เอ เอฟ ซี
ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
ตอนนี้ร้องเพลงฉลองแชมป์นะครับ อภิเชษฐ์ พุตานจะรับเงินรางวัลจากคุณวรวีมกุดีนะครับ
และรางวัล ชิงชนะเลิศฟุตบอลมูลนิธิไทยคมเอฟเอคัพสองพัน
เอาละครับถึงช่วงนาทีสำคัญนะครับ อภิเชษฐ์ พุตานครับรับถ้วยรางวัลแชมป์ไทยคมเอฟเอครับจากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับนายกรัฐมนตรี
คุณเนวินชิดชอบครับรับมอบถ้วยรางวัลชนะเลิศมูลที่ไทยคมเอฟเอครับจากท่านนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ
ครับ นี่ครับ ความสำเร็จ ของบุรีรัมย์ พี เอ ครับแชมป์ไทยคมเอฟเอครับ ฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด นะครับ รอบชิงชนะเลิศเฉือนชนะเมืองทองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์พร้อมกับอยู่ในเส้นทางการล่าทริปเปิลแชมป์นะครับยังมีลุ้นโตโยต้าลีกครับอีกและวันนี้หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะครับคุณโยธินอารีการเลิศผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ